เปิดไปแล้วอะ
ไม่ได้ว่ะได้ได้อยู่
ได้ซื้อได้มาแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เห็นมากว่า เล่นแบบเข้าเข้าออกออกอะสายนี้นะ ปวดสัตว์ แต่ถ้ากลางเกมแบบเยอะครับ ถ้าถ้าบัตไม่สโนบอลก็หวานเจี๊ยบ
Prepare to engage.
อมหรือเปล่านะ
โดนแล้ว
สวย หมดแล้วนะเราหมดแล้วนะ ค่อยๆค่อยๆค่อย
Let the people see how this world truly is.
ปิโป้รวยอยู่ น่าจะไฟท์กันออบเจกต์อีกทีหนึ่งอะ บัตบัตไฟไม่ไหวหรอกเอาออบเจกต์ดีกว่า
ๆอุ้ย ชีพหาย
เอาออบเจกต์ดีกว่าพี่
ได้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 ไปอยู่
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะชาย เฮ้ยจะไปเอาเว็บผมงั้นล่ะ สาดเลยเกมให้
มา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 
โอ้มันกลับไปว่ะพี่
ซิปโป้ไม่ต้องกลับดิซิปโป้กดอติตีดิอ้าว
กลับ
เอาเองก็ได้
<laughs>
โอ้ชิบหายละ
เย้ย ตั้งใจจัดเลย ครับสองพี่สองสยองขวัญ ดิโป้เหี้ยเมียตีเหี้ย
<laughs> ดีนะตัวเอาออฟมาเนี่ยมันก็แตกไปแล้ว
เขาเดินฮะผมมาผมมาคุมให้ เฮ้ยคาฟินี่ว่ะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันนะเราไม่ทัน
ผมต่อให้มันเจ็บเจ็บอ้าวได้ฟิกคุ้มเลย
เฮ้ยฟิกแล้วฟิกแล้ว ห้านาทีห้าสิบ
Surrender to me, you fragile soul.
บาอาบัตเพิ่งเอาบูไปบัตเพิ่งเอาบูไปบัตอยู่โซนล่างมิก
ทาร่าหายทาร่าหาย ทาร่าหาย ตาอยู่บนแถวแบบ
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender.
ไม่เอาไม่เอาไม่โกรธไม่เอาไม่โกรธน้องเอก
There is no stopping me.
ผมเดินเกียร์จนยับเลยว่ะเราน่าจะนำขาดนะ โอ้ยเฮียไม่ตาย
An enemy has been defeated.
เดินแล้วรีวิกเดินแล้วเดินไม่หยุด มาอยู่พี่ ตรงกลางให้ได้นะพี่เล่นไปเลยรอซ้อนอยู่ด้วยตอดได้
บัตโดดแล้วบัตโดดแล้วบัตโดดแล้ว
Ally has been defeated.
เฮ้ย
ให้ให้บัตมันโดดมาหลอกบัตโดด
เอาอะไร วัดโดดไปแล้วด้วย
เคลียร์กลางเลยเคลียร์กลางเลยเดี๋ยวเราเคลียร์ล่าง
อ้อมวัดวัดเดินอ้อม โก้รวยฮะ เดินอีกแล้ว สัตว์เอ้ยเดินเป็นมอไซค์เลยมาแล้ว โก้จ้ะ มารอบัสอยู่ที่ท่าน้ำบัสอยู่บนพี่เล่นไปเลย เคลียร์กลางแล้ว
Fragile soul.
ลิกเตอร์ เลนแพทนี้เล่นแท้งหรือผมเล่น damage นะเล่นแท้งได้ฮะแต่ผมเล่น damage แล้วแต่สไตล์การเล่นนะอย่างผมเนี่ยเล่นสายจุกจิกฮะเดินบ่อยตอดน้อยไม่เน้นค่าใช่ไหมผมก็จะเอา damage มา
นี่มันนักเลงขาสั้นชัด
Let the people see how this world truly is.
เออเนี่ยเดินมาฮะ ผมจะเดินแม่น้ำบ่อยนะ เข้าแล้วก็ออกไวฮะตอดเล็กตอดน้อยให้เขาเสีย skill เล่นจะออก damage มา ถ้าคุณ trade นานก็ออกแทงมา
Can you feel it? This power can conquer the world.
มันทำอะไรผมไม่ได้ไหม
ๆสิบครึ่งหลอดสิบครึ่งหลอด
มานะผมมา
อ่าเดี๋ยวเราไป
เคลียร์กลางให้พี่เล่นเลย
Idiot believers in Theta. Can't you tell they're all hypocrites?
มาโดนคีพี่ต้องมารับเองว่ะ
ได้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 
เขาเติมไม่ทัน
Slayer has been defeated.
Power. I
ระวังมันไปเอามังกรนะน่าจะอยู่มังกร
อ่าผมไม่มีปัญหา ต้องแยบดูบัสอยู่บนบัสอยู่บน
มังกรมังกรตีมังกร
Has been defeated.
เคลียร์กลางดีกว่าทางนี้
งัดกันได้เนี่ย
เราขึ้นอยู่เราขึ้นบนอยู่ เล่นได้ปะเล่นได้ปะเล่นได้ปะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ เปิดไปแล้ว
ไม่ได้ปะเล่นได้อยู่
Has destroyed a tower. Ultimate.
Have defeated an enemy.
ได้ซื้อได้มาแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เห็นมากว่า
An enemy has been defeated.
เล่นแบบเข้าเข้าออกออกอะสายนี้นะ ปวดสัตว์
Ultimate.
แม่น้ำสบาย ดังอีกหน่อยพูดเบาไปเอ้าเหรอ
To me,
แอคอยู่ดิไอ้เหี้ยพูดเบาจะหลุด ได้ปั๊มล่าง เขามีตัวอะไรมากันอะคิกซี่ต้องมากันล่างคิกซี่ตายแม่คิกซี่ไม่มา
ในป้อมกลางคิกซี่อยู่นี่
ได้บูได้บูได้บูโดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
Isn't it so easy?
ทาร่าแขนเพื่อนเจ้าตายไปแล้วน้องเอก
ทาร่ายังไม่อตินะเดี๋ยวเดี๋ยวทาร่าจะ
มีแต่นิวอ่ะ
ทาร่าตีนี่
อืมผมมีแต่นิว
เราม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 า
ไม่ตายหรอก ดันป้อมเดียว
Your team has destroyed a tower.
สกิดทีนึงก็ออกใช้ rune อะไรคอลเลกเตอร์ rune damage pure ฮะผมต้องไปทำทำอีก wave นึงรอแก๊ก hook ปะเนี่ยแก๊กจะ hook ไหมปะเนี่ยกลางเข้าพี่ต้องไปตีว่ะผมด้วยได้ทีเดียว
ยก
ไม่ได้สามวิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรระวังมิกมิกมาเดียวนะมาเดียวนะถอยได้ถอย
I love this overwhelming
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมทำอะไรไม่ได้สายจุกจิก
Surrender to me,
คิกซี่จะตายละคิกซี่ติ
เฮ้ยบนได้ป่ะพี่
Can you feel it? Power can conquer the world.
Dominating.
It isn't it so easy to trample?
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โอ้ไม่
Shut down.
I have you in the palm of my hand.
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย
Onslaught.
Shut down.
เจอทาร่าฮะ
Double kill.
รอเขาโดดฮะ
Your team has destroyed a tower.
อ้าว คิดว่าอมตะคิดว่าอมตะอ้าวอ้าวนี่ลิกเตอร์นั้นน้องๆเดินไปเลย
Your team has destroyed a tower.
ลิกเตอร์นะครับน้องๆลิกเตอร์นะครับ <laughs> ไล่ได้ไล่ได้เรื่อยๆฮะก็คุณเลี้ยง skill หนึ่งไว้ผมมาช่วยอยู่พี่
ได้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 
มันจ่ายอะไรไปบ้าง
อ่า
บัสมี stack อะบัสสอง stack อะโหด
ยังยังยังเขายังไม่จ่ายอะไรเยอะ
เฮ้ยฮกฮกรถมาเล่นนะบัสสอง stack จะน่ากลัวกว่าบัสสาม stack นะเพราะมันโดด creep มาได้อ่ะจบ
ต้องโซน
เดี๋ยวเราเราเราจะเราจะรอน้องขึ้นมาไหมเราลงไปหาดีกว่า
เราลองไปหาน้องดีกว่าไป
ชั้นใด
<laughs>
พี่กดอะไรผมปะเนี่ยฮะพี่กดอะไรอีก
รอนี่รออยู่เนี่ยรอน้องเอกขึ้นไปหาอยู่เนี่ยน้องเอกกับน้องกันเนี่ย
แล้ว แล้วแล้ว
ไม่ขึ้นไปหาหน่อยเหรอ
คนแพ้อะเนาะทำไงเนาะ
ไม่แต่รออยู่ข้างบนอยู่นะไม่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 แบนโรลิออนหน่อยเหรอ
ไม่ไงแบบลองเชิงพี่มาร์กไง
เออเอกบอกไม่ต้อง
เอ
ไปท้าทายซะแล้ว
แบนพี่เอกบอกไม่ต้องแบน
ไปท้าทายอำนาจมืดซะแล้วหาแสงสว่างไม่เจอไง
โดนเลยอ่ะ จบเลยอ่ะแตกเลยอ่ะสามสิบแปดเกินไปเป้าอ่ะโกรธอะไรเอกหรือเปล่าอ่ะสิ่งที่เอกพูดไปมันก็คอนเทนต์เนาะโกรธเอกก็บอกเด้อ
ไม่ได้ทำอะไร เออ นี่นี่ก็เล่นคอนเทนต์เหมือนกันเล่นคอนเทนต์ตายสามตัว
นี่ขนาดคอนเทนต์นะนี่ถ้าไม่คอนเทนต์น่าจะมีสามสิบอ่ะผมดูตรงแล้วเกินไปมุ้ยอ่ะ
อ่ะก็เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
โอเคพี่โอเคโอเคตัดสินเลยไหมตัดสินเลยไหมตัดสินเลยไหมพี่
มันไม่รู้ผลนะดิ มันไม่รู้ผลเพราะว่าทีมฝั่งทารอนเนี่ยก็แพ้หนึ่งหนึ่งไปแล้วรอบหนึ่งจะแพ้จะแพ้จะแพ้ห้าอีกมันก็ไม่ไหวแล้วนะ
ของขึ้นเลยพี่ของขึ้นเลยของขึ้นเลยแต่ผมหัวร้อนแต่ผมมีของดับร้อนว่ะพี่พี่มิก
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เออ
บอกนะ
ไอ้
มันคืออะไรครับ
ชุดไก่ไก่ เค เอฟ ซี ชุดสุกล้นจอและสุกเต็มจอในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งสองชุดสามารถ
ทำไมมันถึงดับร้อนได้อะครับผม
เฮ้ยสองชุด
สั่งซื้อได้ที่
ใจเย็นเอกใจเย็นน้องใจเย็น
อะไรอะไร อะไรครับอะไรครับ
สองสองชุดอะไรอ่ะสองชุดหรือเปล่า
ปล่อยผ่านพี่ก็ปล่อยผ่านบ้าง
ไม่ชุดดิ
พูดดิพี่เมื่อกี้สอง
ดีปล่อยผ่านบ้าง
ไม่ได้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 ไป
ชุดเลย
ก็อย่าลืมนะครับสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์
ผ่านไม่ได้หรอก
เค เอฟ ซี นะครับผมหรือว่าสามารถไปสั่งได้ที่ใต้
ได้
description หรือว่าใต้ปักหมุดเลยนั่นเองนะครับผมสั่งตอนนี้สั่งมาดู stream ได้เลยนะครับกินร้อนๆอร่อยอร่อย